สำหรับโคโฟมแบบที่ 2 นะคะ พี่เน่จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมค่ะ เราจะใส่ไปสัก 100 ml ค่ะนี่นะคะ จะใช้ก้านปั่นฟองนมนะคะ คือเราจะปั่นวิปปิ้งครีมนะคะ ให้กลายเป็นแบบเรียกว่าเป็นโฟมเนาะ เราจะปั่นแค่มีความแบบให้เขามีความหนืดๆนะคะ แต่จะไม่เอาถึงขั้นเป็นวิปครีมค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เน่ไปใส่น้ำแข็งแก้วที่ 2 กันค่ะ อันนี้มีความหนืดไปนิดนึงนะคะเนี่ย ต้องให้เขาแบบใสกว่านี้ให้เหลวกว่านี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีความแบบโคโฟมแบบนั้นเลย แต่ว่าถ้าให้อร่อยนะคะ แนะนำว่าลองใส่เป็นแบบไซรัปวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรองค่ะว่าเราจะได้โคโฟมที่มีความหอมความหวานเพิ่มมากขึ้นนะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือเราจะเอานมสดกับวิปปิ้งครีมค่ะเอามา mix กันนะคะ พี่เน่ใช้ pitcher นะคะอันนี้เป็น pitcher ขนาด 350 ml ค่ะ เราจะใส่นมสดรสจืดนะคะที่ 120 ml นะคะ เราจะมาใส่วิปปิ้งครีม พี่เน่จะใส่ลงมาที่ 40 ml นะคะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะเอาไป steam นมนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเครื่อง steam นมอะค่ะ สามารถที่จะใช้ก้านปั่นได้นะคะค่ะนี่เนาะ พอเราปั่นฟองนมจนได้โฟมเนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็งใส่แก้วก่อนนะคะ นมสดผสมวิปครีมค่ะอุ้ย เทลงไปเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ